โดยสบายดีพี่น้องเมื่อนี้ก็มาพบกันอีกแล้วเนาะกับซ่องสาวนางบัวมงคือเก่าเนาะพี่น้องเมื่อนี้ก็มาพบกันตอนเช้าๆอีกแล้วเนาะกะเมื่อนี้เฮาก็สีไปไปเฮือนสาลวลาวเนาะไปเกียมคองแต่กะสิกเกียมขลองเห็นยังก็ติดตามกันไปเบื่องเนาะพี่น้องสวัสดีท่างผู้ชมนะฮา,นะาสิไป ก๋ากิ๋ยมซอยสาวละฮาวเนี่ยแต่ว่าเพิ่นสิให้ก๋ากิ๋ยมหยังเพิ่นบ่ว่าให้มาแต่เช้าๆเฮาก็เลยมาแต่้า้าเตอยู่เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องปลมกําลังยูน้ําลงหอพี่น้องเด้อพี่น้องลงเลี้ยงหอนํากันเินจปูขึ้นเพนใหม่ปาหอย10อจน่เป็นอันุมเนาะเป็นผักเนาะ มาหอนฮออะพี่น้องวายดีในหญ่บางกองบ่มู่เปินกระเกียมยังเนาะก็ไปตีไก่กังมนี่สิเตีไก่ตัดตัเล็บอันนี้ลูกนไหนบ่ตัดเมึ่เดี๋ยวจะสะรนตัดเด้เลยกัะเดี๋ยวจะรอกตีนหน่อยไหม โอม้มันมันโมยากตัดคอตัดแต่ครึ่งตีนนะนะตัดก็ดหนึ่งขายหนึ่งได้สามนิ้วข่ายหนึ่งได้สองนิ้วแลวนะบางมง<อ> <laughs> แต่ปาดเล็กก็ได้อนทุ่งนะหรือวันอยากตัดก่อนยังมาล่างก็ได้บางโมงตัาก่อนยังมาล่างก็ได้ผ่ากรบมุมีไส้มีดเอา้ากระมุมเมื่อแรกมีอันนี้น hết ăn ăn á bạn á đây vậy bà ừ đại nhiều hả đi đắt lên ừ, ừ. con ừ. con lô đại nhiều đây đi cả mà hết can này đâu con con nhau บะมุงก <N> ็บ <N> ่ไว <N> ้สองคนมีมีสองดวงเด็กเพราะว่าลูกศิลป์เฮายังไม่ได้พัขนาดกันผ่านสบายดีพี่น้องะว่าเอากล่องต่ำแห้งวะแม่น่ะแหละยบนไหวเอโน่มาหัวบะบะไว้จีจับเยอะย่างอย่างก่อน ยันเออบิ่งเบิ่งเต้นตีนไก่นะเดี๋ยวนี้มองดูฐานผู้ส้มกับหัวส้นร้อนอยู่ฐานผู้ส้มบิ่งกันได้ข่าวสาวมี่กำลันกินเนาะเห็นตีนไก่แล้วอื่อยออกออกสบีได้ที่นองโน้มีกันมีลูกเหงสบีได้ไปดีสบีโอดย ถืเึงเ็ดเตียงเมลยืน่ถชมอ่ถือช่ได้ซื้อบ่ได้ซื้อซื้อแต่เลขเวียดยังไเลขเ่าัดปะคัดปะแบไปออกแค่หะอันนี้หมอเห็ดยังนาะต้มยังนาะสบายดีสบายดีต้มปลาแล้วนี่ หมอต้มปลามันต้มปลาต้องสิเปลี่ยนคันหม้อได้เด้อแซ่บๆแซ่บคือเก่าโอ้ยๆเอาเด้อๆๆพอหม้อนี่ต้มไดกแบ่เออบ่ได้เ็น้หมอบ่เ็น้หมอบ่เกี่ยวกับคนเป็นน้หมอพี่น้องมาเบิ่งทางนีปานเ็ดยังนอนนีเนาะ อันนี้ของเฮากาเกียมมาไหวได้เนาะกาเกียมมามีขึนแหน่ขึนเลือ,อดขึ้นชาดสบายดีที่น้องสบายดีอีกเถอะมาปีมาย่างตีนไก่ไ จะนั่งสิมาย่างตีนไก่ให้ป้าเพิ่นเนะาะป้าเพิ่นก็คือนไม่ใหญ่อะไรไปน้องเไงป้าเพิ่น์นเ้าะใส่เล็กย่างก็ย่างแต่ว่าเนาะใส่เล็กย่างอ้ยยงบัก่าว ออไฟลูกแห้งไผลูกแห้งต้นี่ต้องล่อให้ไฟไปถางต้องลอก่อนเนาะพี่น้องบําเป็นเป็นพาลูกซีนนอีกตีนไก่เห็นเหตุแรกเราไปกันเลยพาลูกซีนต่อ เจ้าเกตคนเดียวพาลูกศิษย์นี่อคนเดียวอสด,ด <c oughs> ีพอน้องวีเพิ่นไปเอาของอีกลูกศิษย์จักโลนี่เจ้าิะพาคนเดียวนี่สองโลกพระโติีเพศในไดเนะ แตงแตงพขาวอ้าวแตงพรขาวอ้าเพื่อนก็มีจองสองอันเนาะบันอันยาเอามาจะพาจอดแกยังว่าเพื่นว่าจัจัหันจันี่เพื่อนมาจั่ผ้าเดียวอ่ลงมาเนาะแต แต่ตอนเผิ่นต้องการผัดโบมี่นะพองแบบเพิ่นไปหามาแล้วมีสองอันเดัย่น่อานาเอันาาขึ้นาวหากัมีต้ตปลาอะไราหลับซอยปลาหวานเนี่ยหวานเนี่ยหวานมันหวานแก้วลวก็หวานมันอเงี้ยก่อนเลย ວ່າສຕ້ອງມີປິ່ງປານໍາແຕ່ກະອັນນາເຮົາເດເຈ້ວມັນຊິມີແຈວໃສ່ຫອມນະແມ່ແຈວເຮົາເນາະນ້ມາຄ້າວຢູນພຍພມ

ทางนี้ก็มีพี่น้องกาเซิร์ฟเกิดเป็นแล้วนะพี่น้องกาตบแต่งเอเรียนรู้การประดิเฐ์อวัเลอร์อิสระในปี2000ศึกอที่5วิเคราะ่์ পটাঃ যা মনান যার challenge নখখা টানা, Eh cukai manusia kosong

เต็มตกั้ดักลายพูด่มาหายังเกาะพูดนี่นะมาหายังเกาะปได้มาหาอย่างก็ว่าได้ยินแว่วๆวามาหาตีนน่ะตีนไก่ว่สิวเลยนาวเปียกับพี่น้องเลย บ่วงสาวคนมันคนถือผู้เดียวบ้าตานนี้กะตักแนวกินเตรียมย่อแล้วพี่น้องวาะกินก็กินพี่น้องย่อกะย่อ นี่เก็บหม้อข้าวเปียกพี่น้องตอนนี้แล้วก็ต้มปลาลาบแก้วผูแก้วผีแก้วน้องลงมาในแล้วพี่น้องมาทางนี้ก็ทางนี้ย่างเม่น้องจ้อยจะเห็นยังทางทางนี้เพิ่นคายหวานพี่น้องครับ หวยถอยเบิดแล้ววะเบอละพันสี่เบอร์ละพันกระไลพอสมควรอยู่พี่น้องคนกันมาในี้กันหายเช้าเดือยเบิ่งทางนี้พี่น้องป่าวไว้เอาามให้เอื้อยเนี่ยนะเอ้ยทิ้งข้าวเปียกโอ้ยโอ้ยขึ้นลุอะไรนั่ง พันสันคิดนี่ก็คอจบลงเพียงเท่านี้นะพี่น้องปากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนเผื่อไปกำลังแหงใจเห็นสาวนางก็บ่าวม่งด้วยพี่น้องพบกันลิปหนาะบ๊ายบาย